ค่ะช่วงนี้เหมือนงานเราค่อนข้างเยอะเนอะ แน่นไหม
เรื่อยๆค่ะ ก็เจ้านางเพิ่งปิดกล้องไปคืนนี้ก็จะอวสานแล้ว
เออเหมือนปีนี้เรียกว่าเป็นปีแบบปีทองของเราไหมเพราะงานแบบ ทับทิมทับทิมซะส่วนใหญ่เห็นหน้ากันบ่อย
เห็นคงเห็นหน้ากันบ่อยค่ะ แต่อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ เพราะว่าแต่ละเรื่องที่ได้ได้รับคือ character ก็จะแตกต่างกัน จะไม่มีอะไรที่จะซ้ำกันหรือว่าได้เห็นแบบเดิมซ้ำๆนะคะ ก็เอ่อปีนี้ตั้งแต่ลีลาวดีเพลินจนมาถึงเจ้านางก็สามเรื่อง แล้วก็ตอนนี้กำลังถ่ายฉันทนาสามช่าอยู่ค่ะอีกเรื่องหนึ่ง
เป็นช่วง
แสดงว่า
up ของเราเนาะช่วงแบบชีวิตงาน up อะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
<laughs> ก็ ก็ก็ happy นะคะสำหรับช่วงนี้ที่เรายังคงมีงานทำต่อเนื่อง
อืมแสดงว่าปีนี้จะเห็นทับทิมตั้งแต่ต้นปียันสิ้นปีเลยเนาะ
อาจจะเป็นไปได้ค่ะ ตอนนี้ก็ยังที่ยัง on air อยู่ ก็หลังจากเจ้านางจบไปแล้วก็ยังมีรายการเปลี่ยนหน้าท้าโชว์ Sing Your Face Off ที่ได้รับโจทย์ที่เราจะต้อง copy ศิลปินที่เปลี่ยนไปในแต่ละสัปดาห์อะไรเงี้ยค่ะ ก็ใกล้ใกล้จะหมด season แล้ว ใกล้จะตัดสินแล้วว่าใครจะเป็นเอ่อตำแหน่ง of the Year สำหรับปีนี้
อ่ะแล้วที่ขออนุญาตถามถึงกระแสในพันทิปนิดนึง
ค่ะ
เขาบอกว่าเราไม่เหมาะสมกับคำว่าเพชรน้ำงามแต่ว่านักแสดงคนอื่นๆแบบเหมาะสมทุกคนอะไรแบบนี้เรารู้สึกไงบ้างคะ
อ้าว ก็ ก็ก็ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรพิเศษนะคะ อย่างทับทิมเองอย่างเงี้ย แค่ชื่อทับทิมอ่ะก็ไม่ใช่อัญมณีละ อันนี้กล้าพูดเลยเพราะว่าเอ่อทับทิมเวลาใครๆถามส่วนใหญ่จะบอกว่าเอ๊ะทับทิมเป็นอัญมณีเป็นเป็นพวกเหมือนเพชรพลอยอะไรอย่างนี้หรอ ไม่ใช่ค่ะ เป็นผลไม้ เราก็ไม่ได้ซีเรียสว่าเอ๊ะทำไมจะต้องเป็นเพชรหรือว่าอะไรแบบนี้
อืมค่อนข้างซีเรียสไหมคะเหมือนคนมองว่าแบบดาราช่องช่องของเราคน
คนเอาเราไปเปรียบ
ค่ะ
อื่นๆเออก็แบบว่าเหมาะเป็นเพชรน้ำงามแต่เราไม่
เทียบ
<laughs>
ใช่อะไรแบบนี้
เอ่อก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะ อย่างตัวทีมเองคือเราเราถือว่าเราขอเวลาในการพิสูจน์ตัวเอง พิสูจน์ฝีมือด้านการแสดง ซึ่ง น่า หลายๆคนก็คงจะเห็นว่าเป็นแบบนี้เนี่ยมันตั้งแต่ตอนเข้าวงการแรกๆแล้วว่าเราก็ค่อยๆที่จะก้าวเข้ามา อาจจะไม่ได้แบบก้าวกระโดดหรือว่าวิ่งเหมือนคนอื่นๆ เราก็ค่อยๆที่จะไต่ step มาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่แต่ก็ยังคงมีมีการก้าวเดินต่อไปอาจจะเป็นก้าวเล็กๆหน่อยไม่ได้ก้าวใหญ่เหมือนคนอื่นแต่เราก็พอใจในสิ่งที่เราเป็น
ตอนนี้คือภูมิใจแล้ว
ภูมิใจแล้วค่ะ แล้วก็เอ่อพอใจนะตอนนี้ด้วยในในลักษณะในเรื่องของพัฒนาการด้านการงาน
เหมือนทับทิมโดนข่าวประมาณนี้ค่อนข้างบ่อยเนอะไม่เหมาะสมเปรียบเทียบนู่นนี่นั่นชินหรือยังคะ
เออก็คิดว่าคงคงมีมาเรื่อยๆนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ แล้วทิมเชื่อว่าถ้าขอให้ทุกคนได้ได้ลองติดตามผลงานทับทิมสักนิดนึง อาจจะไม่ไม่ทางรายการหรือว่าทางละครก็คิดว่าเอ่อทุกคนน่าจะชอบ อยากให้ลองเปิดใจสักนิดนึงนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินอะไรถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ติดตามผลงานทับทิม
อย่างตัวเราเองมีความรู้สึกยังไงกับมันบ้างทับทิมกับคำว่าเพชรน้ำงามที่หลายคนมองว่าเราไม่เหมาะสมอะไรเงี้ย
<laughs> รู้สึกอะไรไหมเหรอคะก็ เอ่อ
กับคำคำนี้อย่างเงี้ยค่ะส่วนตัวเราแบบ
จริงๆก็ไม่ได้รู้สึกซีเรียสหรือว่าไปไป อ่ โฟกัสอะไรกับมันมากนะคะสำหรับคำนี้คำพูดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็คิดว่า มันมันเป็นคำนิยามที่คนตั้งขึ้นมาให้เท่านั้นเองค่ะ
ต่อไปเราจะต้องพัฒนาฝีมือให้ดีขึ้นไปอีกเรื่อยๆเลย
ก็ยังคงตั้งใจว่าเราจะพัฒนาฝีมือด้านการแสดงต่อๆไปค่ะเรื่อยๆ